สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง RoGood แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว stand Rehaul ใหม่นะครับ stand นั้นก็คือ Aerosmith ซึ่งส skill มันก็ Rehaul มาใหม่นะครับ เรามาเริ่มรีวิวกันเลย skill แรกก็จะเป็น Vola Barrage skill นี้มีข้อดีตรง Rehaul มาแล้วก็สามารถใช้ skill สวนกับต่อยรัวได้นะครับ damage ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ข้อเสียคือระยะใกล้มาก ระยะใกล้จนแบบตีไกลไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้คือไม่ถึงนะครับ ต้องอยู่ประมาณนี้ถึงจะถึง ต่อไป skill R สามสิบ damage นะครับ บล็อกแตกได้ ข้อเสียอันนี้ก็เหมือนกัน ระยะใกล้นะครับ โดนปรับมาใหม่ เมื่อก่อนนี่ skill R อย่างนี้ก็ถึงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ต้องประมาณนี้ถึงจะถึง ต่อไป Little Boy สามลูก ลูกละสิบ ข้อดีคือเร็วขึ้น แล้วก็ระเบิดลูกเล็กลงทำให้มองง่ายขึ้น ต่อไป skill skill นี้จะเหมือน Barrage นะครับ แต่ว่า damage แรงกว่า แล้วว่าแล้วก็เวลาไอ้ศัตรูโดนก็จะ knockback นะครับปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ skill เหมือนในอนิเมะนะครับ ตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เรดาร์ แต่ว่าข้อไอ้ skill นี้จะมีข้อเสียอยู่ก็คือระยะใกล้นะครับ อยู่ในวงที่จำกัดไม่เหมือนกับ Hermit Purple ที่จะทั่ว map ต่อไปก็ Big Man ครับ skill Big Man skill นี้ damage แรงระยะไกล ไม่ใช่ระยะไกล ระยะกว้าง วงกว้าง สี่สิบ damage นะครับ โอเค โดย Perfect Block แล้วก็ Pilot ครับ เหมือนเดิม เออ แล้วก็ skill Pilot เพิ่มเติมมาตรง Rehaul มานี่เวลาโดนวัตถุจะไม่จะไม่กลับแล้วครับ จะไม่กลับตัวต้นละ เนี่ยก็สามารถทะลุดินทะลุฟ้าได้เลย ทะลุยันก้น map ก็ได้ตอนเนี้ย เนี่ยดูดิ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สั้นๆ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ